สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการหาพลังงานตัวเลขนะคะเพื่อนๆเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ เนื่องด้วยการหาพลังงานตัวเลขในแต่ละครั้งนะคะ บางครั้งก็เข้าบ้าง บางครั้งไม่เข้าบ้างนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นการ ทดลองนะคะ หรือว่าเป็นการที่ โดยส่วนตัวแม่หมอจะชอบในการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการหาพลังงานตัวเลขนะเพื่อมาแบ่งปันให้แก่เพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วนะคะถ้าเราอยู่ในลักษณะการเป็นบุคคลธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์หรือผู้ที่อยู่ในศีลธรรมอันเคร่งครัดเนี่ยก็สามารถหาพลังงานตัวเลขหรือ หาพลังงานที่ นะ ในการเสี่ยงแต่เป็นการเสี่ยงแบบของรัฐบาลหรือ แนวทางเพื่อถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะเนาะจะได้ไม่เป็นปัญหานะคะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการหาพลังงานตัวเลขงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน นะคะของแม่หมอนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะทั้งหมดเลขตามนี้นะคะเขียนไว้หมดแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้แม่หมอมีเวลาอัดคลิปน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากจะไปงานบุญนะคะเป็นงานกฐินเนาะก็ไปวัดใกล้ๆบ้านนะคะเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีเนาะเนื่องจากตอนนี้เชื้อโรคเยอะ ก็ยังเป็นปกติที่เราต้องดูแลตนเองนะคะเพื่อนๆเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะดูแลตนเองกันด้วยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ต้องบอกว่างวดนี้นะคะแม่หมอหาพลังงานได้ทั้งหมดบน4ตัวด้วยกันนะคะก็มีหมายเลข3 7 1 9นะคะที่ พลังงาน4ตัวนี้นะคะอาจจะมี 1-2 ตัวที่มาพลังงานบนนะคะเพื่อนๆและก็พลังงานหมายเลขล่างนะคะก็จะมี4ตัวหมายเลข2 6 0 5นะคะภายใน4ตัวนี้จะต้องมาล่างนั่นเองนะคะ งวดนี้แม่หมอยังเน้นที่เลขของท้าวเวสสุวรรณนะคะเมื่อวันที่แม่หมอไปทำบุญนะคะ บวชนาคนะคะแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงนะจุดนั้นเพื่อไปขอพลังงานเลขก็ได้หมายเลข719แต่แม่หมอก็จะชอบอยู่ที่917ด้วยนะคะกลับให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นเลขที่แม่หมอหาไว้ในคลิป TikTok หรือว่าลงในคลิปเรียวและคลิป ช่องทาง Facebook นะคะก็หมายเลข635แต่6เนี่ยมันสามารถเป็น9ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะถ้าใครชอบชุดนี้635 935จัดซื้อไว้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็พลังงานเบิ้ลของน้องไข่นะคะถ้าใครชอบชุดเบิ้ลก็จะเป็น664นะคะเพื่อนๆ664นะคะแล้วก็จะเป็นในชุดของ0ถ้าใครชอบ0ต้องเล่นชุดนี้ไว้นะคะเสี่ยงโชคชุดนี้ไว้เพื่อน208 802นะคะงวดนี้นะแล้วก็เด่นสุดก็คือชุด017นะคะ017หรือ 107 ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ107 ประมาณนี้นะคะ107 ประมาณนี้นะคะเพื่อนเนาะ ก็สามารถนะคะจัดชุดไว้ได้ถ้าใครที่ชอบนะคะเพื่อนเนาะ107 017 นะคะนะเติมให้มันเด่นหน่อยนะคะเพื่อนเนาะ นะเท่ากับชุดนี้นะคะที่โดดเด่นนะแต่ถ้าเป็น2ตัวแม่หมอก็จะจับพลังงานจาก4ตัวบน4ตัวล่างให้นะคะแต่ว่าที่วงนั้นคือชุดที่โดดเด่นที่สุดงวดนี้แม่หมอชอบชุด3779 3773 7997 นะคะแล้วก็1771 1661 นะคะส่วน0ถ้า0มาชอบอยู่ที่0220 0770 นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ตัวเลขอื่นๆก็จับชุดได้1991 7227 6226 3663 รวมถึง 6556 2332 ประมาณนี้นะคะแล้วก็ชุดเด่นๆที่ให้ไว้ณคลิปแรกๆตั้งแต่วันที่รัฐบาลนะคะ ออกเสร็จเรียบร้อยแม่หมอก็หาไว้เลยนะคะก็คือชุดของ5225 5335 และ 0330 นะคะส่วนมาชุดตัวกันงวดนี้ก็คือตัวพลังงานเลขที่แม่หมอหาไม่ได้เนาะแล้วก็ไม่ค่อยชอบก็คือ8และ4นะคะ8และ4แต่ต้องบอกว่าการออกพลังงานตัวเลขเนี่ยไม่ใช่เราออกผลรวมที่เรา หมายเลขที่เราเล่นที่เราชอบผลไหนเด่นสุดมากสุดเขาก็จะสามารถที่จะออกหรือไม่ออกก็ได้เขาออกไม่ใช่เราออกนะคะเพื่อนๆเราต้องคิดแบบนั้นนะคะในการเสี่ยงโชคเราต้องมีตัวกันตัวที่คนไม่ถามถึงตัวที่คนไม่ชอบตัวที่ไม่มีพลังงานเลขที่คนเล่นกันมากที่สุดประจำงวดนั้นงวดนั้นอาจจะออกได้ก็คือเป็นหมายเลข84นะคะอาจจะมาที่80 85 81 83 82และ04นะคะ040เนี่ยมาเกือบทุกงวดนะคะเพื่อนๆนะสังเกตให้ดีปีนี้เป็นเพนเขาเรียกว่าปีท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะอยู่กับประตูความเป็นความตายนะแล้วประตูความเป็นความตายมันต้องมีเลข0เพื่อนๆงวดนี้นะคะแม่หมอคิดว่า04มีโอกาสมาแต่ใจชอบ02กับ07นะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็นะถ้าเด่นสุดงวดนี้แม่หมอชอบชุดนี้นะคะเนี่ยชุดนี้นะคะเพื่อนเนาะ1771 1771เน้นมาบนนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาชุดนี้ที่ชอบเนาะแต่ถ้าใครที่ชอบนะ เสี่ยงโชคแต่ทุนน้อยงบน้อยนะก็เล่นเฉพาะตัวที่แม่หมอวงไว้ก็พอนะคะเพื่อนๆนะ37 79 17 16 02 07นะคะแล้วมา3ตัวก็เล่น719 017พอนะคะแต่ถ้าใครมีงบมากก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อาจจะไปตรงใจกับเลขที่เรานะ เล่นไว้แล้วชอบไว้แล้วเล็งไว้แล้วนะคะแม่หมอเนาะวันนี้แม่หมอนะคะก็จบคลิปการหาพลังงานเลขแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีเฮงปังๆร่ำรวยกันทุกท่านนะคะวันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ